สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องซูเปอร์ดราก้อนบอลฮีโร่ Prison Planet Saga กันนะครับ บนดาวเคราะห์ของบิรุส โกคูและเบจิต้ายังคงฝึกวิชาต่อไป โดยซ้อมกับวิสแม้ว่าจะยังไม่สามารถโจมตีโดนก็ตาม ในขณะที่บิรุสนอนอยู่ใกล้ๆ หลังจากที่ทั้งคู่ล้มลง ฟิวเจอร์ไมก็พุ่งเข้ามาหาทันที เรียกชื่อทั้งสองอย่างเร่งด่วน และบอกว่าฟิวเจอร์ทรังหายไป โดยที่ชินแสดงความคิดเห็นว่าเขาควรจะอยู่ที่นั่นเพื่อฝึกวิชา สิ่งมีชีวิตลึกลับเดินออกมาจากหลังต้นไม้ โดยเสนอคำอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น เขาแนะนำตัวเองว่าชื่อฟิลเป็นเพื่อนของทรัง พร้อมอธิบายว่าได้มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับทรัง และตอนนี้เขาอยู่บนดาวเรือนจำซึ่งเป็นสถานที่ที่อาชญากรอันตรายจากทั่วทุกมุมโลกมารวมตัวกัน ฟิลกระตุ้นให้ทุกคนรีบขณะที่ teleport ออกไป ขณะที่วิสแสดงความกังวลเกี่ยวกับฟิล โกคู เบจิต้า และไม teleport ไปยังดาวเรือนจำ ทั้งสองคนสัมผัสได้ถึงคิขนาดใหญ่ที่มุ่งหน้ามาทางนี้ทันที คินั้นเป็นของซีโนโกคูเวอร์ชั่นของโกคูจากไทม์ไลน์อื่น เชื่อว่าโกคูและเบจิต้ามีความจงรักภักดีต่อฟิล ซีโนโกคูแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า4ทันที และโจมตีโกคูซึ่งแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูทั้งสองต่อสู้กันในช่วงเวลาสั้นๆ พิสูจน์ได้ว่าก้ำกึ่งกัน และค้นพบว่าท้องฟ้าข้างบนถูกปิดตาย หลังจากที่ปล่อยพลังคลื่นเต่ายิงใส่กันซีโนโกคูก็ตระหนักว่าแม้แต่แรงระเบิดที่รวมกันก็ไม่สามารถทำลายผนึกที่อยู่รอบตัวได้ ฟิลหัวเราะกับความพยายามที่จะหลบหนี แต่ยังคงประทับใจกับสายตรวจการเวลา จากนั้นฟิลก็เปิดเผยว่าจริงๆ แล้วเขาเป็นคนที่รับผิดชอบในการสร้างดาวเรือนจำนี่เอง และยังอธิบายเพิ่มเติมว่าเขาได้รวบรวมนักรบที่แข็งแกร่งจากดาวและยุคต่างๆ เพื่อนำมายังที่นี่เพื่อต่อสู้กันเอง นอกจากนี้เขายังชี้เห็นว่าซีโนโกคูต้องถูกจับโดยเจตนาเพื่อที่จะได้ตรวจสอบสถานที่ฟิลนำทรังมาที่นี่เพื่อชดใช้สำหรับการยุ่งเกี่ยวกับเวลาอย่างผิดกฎหมาย แต่ยังสามารถใช้เพื่อหลอกล่อโกคูและเบจิต้าให้มาที่นี่ได้อีกเช่นกัน ขณะที่ฟิลเตรียมจะจากไป ฟิลบอกว่าถ้าต้องการจะหลบหนีต้องตามหาดราก้อนบอลพิเศษ 7 ลูก ซึ่งหนึ่งในนั้นอยู่ในความครอบครองของซีโนโกคูและอีก 6 ลูกเป็นของนักรบที่แข็งแกร่งคนอื่นๆ ในขณะเดียวกันทรังตื่นขึ้นมาในห้องขังขณะที่ประตูเปิดออกเผื่อให้เขาออกไปได้ อย่างไรก็ตามทันทีที่ออกมาข้างนอก ทรังก็พบกับคูเลอร์ที่ต้องการดราก้อนบอลหนึ่งลูกจากเขา แม้ว่าทรังจะไม่รู้ว่าคูเลอร์หมายถึงอะไร ทางด้านฟิลได้กลับไปที่ห้องทดลอง ซึ่งเขาสามารถดูการต่อสู้ทั้งหมดได้ ในขณะที่บอกคัมเบอร์ว่าอีกไม่นานก็จะถึงคราวที่คัมเบอร์จะมีส่วนร่วม ความแตกต่างจากมังงะและวิดีโอเกมมีดังนี้นะครับ ในเกมและมังงะเปิดตัวโกคูเบจิต้าและฟิวเจอร์ทรังอยู่ร่วมกันบนดาวของบิรุสในสภาพที่ไม่ได้แปลงร่าง แต่ในอนิเมะฟิวเจอร์ทรังไม่อยู่โกคูกับเบจิต้าฝึกวิชากับวิสในร่างซูเปอร์ไซย่าบลูผู้เฒ่าไข่ก็อยู่บนดาวของบิรุสพร้อมกับชินในมังงะ แต่ในอนิเมะเขาไม่ได้ตามมา ในมังงะฟิลใช้ดาบเพื่อเปิดช่องว่างอวกาศเพื่อพาโกคูเบจิต้าและไมเดินทางไปยังดาวเรือนจำแต่ในอนิเมะฟิล teleport ไปก่อน โกคูใช้ท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาพาเบจิต้าและไมตามไปทีหลัง เมื่อซีโนโกคูปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะ เขาเป็นซูเปอร์ไซย่า4แล้ว แต่ในอนิเมะเขาปรากฏตัวครั้งแรกในร่างปกติ ก่อนที่จะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า4ในมังงะโกคูสามารถเอาชนะซีโนโกคูได้เพราะซูเปอร์ไซย่าบลูนั้นล้ำหน้ากว่าซูเปอร์ไซย่า4ซีโนโกคูในด้านพลัง แต่ในอนิเมะการต่อสู้สั้นๆนั้นสูสีกันมาก ซีโนโกคูโจมตีฟิลในอนิเมะส่วนในมังงะเป็นเบจิต้าที่โจมตีฟิลแทน ในอนิเมะทรังเจอคูเลอร์เป็นครั้งแรกหลังจากออกจากห้องขังได้ไม่นาน แต่ในมังงะคูเลอร์บุกเข้ามาหาทรังถึงในห้องขัง ในพื้นที่แห่งหนึ่งของดาวเรือนจำคัมเบอร์ถูกใส่กุญแจมือและถูกจองจำในหอคอยที่ล้อมรอบด้วยลาวา เมื่อเขาปล่อยเสียงตะโกนอันทรงพลังทำให้เกิดกระแสพลังไหลออกมา ในขณะที่ฟิลยังคงเฝ้าดูบนจอมอนิเตอร์ในห้องแลบฟิลดีใจมากที่พาเขามาที่นี่ ในขณะเดียวกันโกคูเบจิต้าและฟิวเจอร์ใหม่กำลังเดินทางกันอยู่ พยายามค้นหาพลังงานของฟิวเจอร์ทรัง เมื่อจู่ๆก็สัมผัสได้ถึงพลังงานมหาศาลที่มาจากพลังงานของคัมเบอร์ คัมเบอร์เริ่มโจมตีชาวไซย่าทั้งคู่ทันที และในขณะที่เบจิต้าสงสัยว่าคู่ต่อสู้คนนี้เป็นชาวไซย่าหรือไม่ โกคูก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าและพยายามต่อยคัมเบอร์ การสัมผัสกับออร่าแห่งความชั่วร้ายของคัมเบอร์ทำให้โกคูได้รับการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าซุปเปอร์ไซย่าเบอร์เซิร์ก หลังจากสูญเสียเหตุผล ตอนนี้โกคูก็หันมาเล่นงานเบจิต้าโจมตีทางร่างกายและด้วยการปล่อยพลังใส่ลูกดึงพุ่งตรงไปทางไม้โชคดีที่ทรังมาถึงและช่วยเอาไว้ได้ทันเวลา เบจิต้าบอกให้ทรังจัดการโกคูและชาวไซย่าลูกครึ่งก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเพื่อต่อสู้กับโกคู ขณะที่เบจิต้ามุ่งหน้าไปยังคัมเบอร์ เขาก็โดนยิงระเบิดใส่ เบจิต้าตกใจที่เป็นคูเลอร์ ฟิลพูดกับทุกคนผ่านลำโพงบอกว่าชาวไซย่าคนนี้ชื่อคัมเบอร์ และคิที่ชั่วร้ายนั้นสามารถดึงความคิดของใครก็ตามที่เข้ามาสัมผัสกับมัน ทรังอธิบายให้พ่อของเขาฟังว่าคูเลอร์อยู่ข้างพวกเราจริงๆ เพราะมีเป้าหมายเดียวกัน จากนั้นคูเลอร์ก็พูดกับฟิลโดยตรง โดยรู้ว่าฟิลเคยบอกว่าฟรีเซอร์แซงหน้าเขาไปแล้ว โดยการเป็นโกลเด้นฟรีเซอร์ อะไรก็ตามที่น้องชายทำได้ พี่ชายคนนี้ก็ต้องทำได้เช่นกัน คูเลอร์แปลงร่างไปอีกขั้น กลายเป็นโกลเด้นคูเลอร์โดยพลังที่ค้นพบใหม่นี้โกลเด้นคูเลอร์ก็ตบโกคูคว่ำด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว จากนั้นเพิ่มพลังให้กับซูเปอร์โนวาแล้วขว้างมันไปที่คัมเบอร์ แม้ว่าเขาจะไม่เป็นอันตรายใดๆเลยก็ตาม คัมเบอร์มีพลังมากขึ้น และพันธนาการของเขาก็หลุดออกจากตัวในขณะที่ท้าทายให้ทุกคนลุยเข้ามาได้เลย ขณะที่ทรังไปตรวจดูโกคูเขาก็เห็นว่าตอนนี้สติกลับคืนมาแล้ว จากนั้นใหม่ก็หยิบโปตาร่าคู่หนึ่งออกจากกระเป๋าของเธอ ชินมอบให้มาก่อนที่จะมาที่นี่ ในขณะที่ทั้งสองเริ่มกระบวนการฟิวชั่นเข้าด้วยกัน ทรังก็พุ่งเข้าไปหาคัมเบอร์เพื่อดึงดูดความสนใจ แต่ทรังกลับพ่ายแพ้โดยปราศจากความพยายามใดๆส่วนโกลเด้นคูเลอร์ระดมยิงคิบลาซ้ำๆแต่มันก็ไม่มีผลใดๆเช่นกัน ชาวไซย่าทั้งสองฟิวชั่นกันเป็นเบจิโต้แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูพุ่งเข้าใส่คัมเบอร์โดยตรง ความแตกต่างจากในมังงะและวิดีโอเกมมีดังนี้นะครับ ในมังงะและวิดีโอเกมโบแจ็คและลูกน้องมาเผชิญหน้ากันเพื่อครอบครองดราก้อนบอลพิเศษระดับ 2 ดาวก่อนที่จะพบกับคัมเบอร์ แต่ในอนิเมะไม่มีโบแจ็คในมังงะและวิดีโอเกมโกคูและเบจิต้าแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูเพื่อเผชิญหน้ากับคัมเบอร์ แต่ในอนิเมะเบจิต้าไม่แปลงร่างและโกคูแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า ในมังงะหลังจากที่โกคูกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าเบอร์เซิร์กเขาจะต่อสู้และล้มเบจิต้าที่เป็นซูเปอร์ไซย่าบลูแต่ในอนิเมะเขาต่อสู้กับเบจิต้าในสภาพที่ไม่ได้แปลงร่างและไม่ได้ทำให้เบจิต้าหมดสติ ในมังงะอูรอนปรากฏตัวบนดาวเรือนจำแต่ในอนิเมะและเกมเขาไม่มาปรากฏตัว ในมังงะโกลเด้นคูเลอร์ใช้ซูเปอร์โนวากับโกคูเพื่อเอาชนะและไม่ได้โจมตีคัมเบอร์แต่ในอนิเมะเขาเอาชนะโกคูด้วยหมัดเดียวและใช้ซูเปอร์โนวากับคัมเบอร์แทน ในมังงะโกคูและเบจิต้าต่อสู้กับคัมเบอร์ในร่างซูเปอร์ไซย่าก็อดก่อนจะฟิวชั่นเป็นเบจิโต้แต่ในอนิเมะไม่มี เบจิโต้ที่เพิ่งฟิวชั่นกันโผล่ออกมาใกล้ๆคัมเบอร์ยังคงบีบคอทรังที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้เมื่อคัมเบอร์เตรียมเผด็จศึกคู่ต่อสู้เบจิโต้ก็แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูและบินตรงเข้าไปในระเบิดเพื่อช่วยทรังตลอดเวลานั้นฟิลยังคงเฝ้าดูจากห้องทดลองเลือดสูบฉีดอย่างตื่นเต้น หลังจากช่วยทรังแล้วเบจิโต้ก็สั่งให้ทรังพักซะ เบจิโต้มุ่งหน้าสู่การต่อสู้กับคัมเบอร์ นักสู้ทั้งสองปะทะกันสั้นๆ โดยคัมเบอร์ประหลาดใจเพียงใดที่พบคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ และการฆ่าคู่ต่อสู้จะทำให้เขาสนุกอย่างมาก คัมเบอร์ชาร์จดิทัสโคคลอพุ่งตรงไปยังเบจิโต้ส่งเขากระแทกกลับเข้าไปในหน้าผา ในการตอบสนองเบจิโต้ใช้ซูเปอร์ไซย่าบลูไคโอเคนและต่อสู้กับคัมเบอร์อีกครั้ง ในขณะเดียวกันไมช่วยทรังในการเคลื่อนตัวออกจากสนามรบ พลังงานของนักรบสองคนนั้นโคตรเหลือเชื่อ ขณะที่เบจิโต้และคัมเบอร์ยังคงสู้กันต่อไป คูเลอร์ที่มองขึ้นไปด้านบนสังเกตเห็นว่าโซ่ที่ล้อมรอบดาวเรือนจำเริ่มแตกร้าว คัมเบอร์ระเบิดพลังงานที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม และเบจิโต้ตอบโต้โดยใช้ final คลื่นเต่าเพื่อตอบโต้ หลังจากการต่อสู้ของทั้งสองฝ่าย เสียงระเบิดก็หักล้างกัน แม้ว่าส่วนหนึ่งของโซ่จะขาด คัมเบอร์ปล่อย power ball ขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งทำให้เขากลายร่างเป็นลิงยักษ์ทองคำและยิงระเบิดอีกครั้งใส่เบจิโต้แม้ว่าเขาจะแยกกลับเป็นโกคูและเบจิต้าทันทีหลังจากใช้พลังงานจนหมด ในขณะที่คัมเบอร์ยังคงอาละวาดต่อไป ปล่อยระเบิดในพื้นที่โดยรอบกำแพงที่ปกคลุมดาวเรือนจำก็เริ่มแตกออก แม้ว่าฟิลจะสังเกตเห็น แต่ฟิลก็ยังกระตือรือร้นที่จะดูการต่อสู้ดำเนินต่อไป ความแตกต่างจากในมังงะและวิดีโอเกมมีดังนี้นะครับ ในมังงะขณะที่เบจิโต้และคัมเบอร์กำลังต่อสู้กัน แผนการย่อยเริ่มต้นขึ้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับทรังและคูเลอร์ที่ได้พบกับจอมมารโอซโตไปที่ Chaos Area และพบกับคิงโคและ Ghost Warrior แผนย่อยนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในอนิเมะ ในอนิเมะเบจิโต้ใช้ซุปเปอร์ไซย่าบลูไคโอเคนในขณะที่ต่อสู้กับคัมเบอร์ในร่างปกติ แต่ในมังงะเขาใช้ซุปเปอร์ไซย่าบลูไคโอเคนหลังจากที่คัมเบอร์แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้ว ในมังงะคัมเบอร์แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็จะปา power ball ขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วแปลงร่างเป็นลิงยักษ์ทองคำในอนิเมะเขาไม่ได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแต่ก็ยังกลายเป็นลิงยักษ์ทองคำได้ ในอนิเมะเบจิโต้มีพลังมหาศาลในการปะทะกับคัมเบอร์ร่างปกติ และแทบจะสลายตัวในทันทีหลังจากที่เขากลายเป็นลิงยักษ์ทองคำในมังงะเบจิโต้ยังคงต่อสู้ต่อไปอีกระยะหนึ่งหลังจากนั้น และมีการปะทะกันครั้งใหญ่กับลิงยักษ์ทองคำคัมเบอร์ ในช่วงเปิดเกมคัมเบอร์แปลงร่างเป็นลิงยักษ์ทองคำในระหว่างการต่อสู้กับซูเปอร์ไซย่าบลูโกคูแต่ในอนิเมะเขาใช้กับซูเปอร์ไซย่าบลูไคโอเคนเบจิโต้ หลังจากแยกร่างกลับเป็นโกคูกับเวจิต้าแล้ว โกคูแนะนำให้ตัดหางของคัมเบอร์เพื่อทำให้กลับมาเป็นปกติ ขณะที่คัมเบอร์ยิงระเบิดใส่ชาวไซย่าทั้งคู่อีกครั้ง โกคูและเวจิต้าก็หลีกเลี่ยงมันและบินขึ้นไปข้างบนโดยตรง แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าในกระบวนการและพยายามตัดหางของคัมเบอร์ แต่ถึงแม้จะมีขนาดที่ใหญ่โตคัมเบอร์ก็พิสูจน์ได้ว่ารวดเร็วพอที่จะป้องกันตัวเองได้ ขณะที่คัมเบอร์เหยียบโกคูทรังรีบเข้าไปช่วยและพยายามตัดหางของลิงยักษ์ทองคำด้วยดาบของตัวเอง แต่ถูกฟาดลงกับพื้นอย่างแรง พร้อมกับพ่อด้วยสองพ่อลูกระดมยิงระเบิดแบบไม่ยั้ง แต่มันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆเลย แม้ว่าโกลเด้นคูลเลอร์จะยิงระเบิดใส่อีกทางก็ตาม แต่คัมเบอร์ก็ยังไม่สะทกสะท้าน ในขณะเดียวกันฟิลยังคงเฝ้าดูการต่อสู้จากห้องทดลอง ฟิลได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปัจจุบัน เมื่อคอมพิวเตอร์ในบริเวณใกล้เคียงแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับกำแพง barrier ของดาวเรือนจำ ฟิลจึงตัดสินใจที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยตัวเองเพื่อควบคุมสิ่งต่างๆ โกคูยังคงอยู่ใต้ฝ่าตีนของคัมเบอร์ดิ้นรนเพื่อให้เป็นอิสระ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะถูกบดขยี้นะ อย่างไรก็ตามโกคูแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูและขว้างเท้าของคัมเบอร์ออกจากตัว โกคูใช้ซุปเปอร์ไซย่าบลูไคโอเคน 20 เท่า พุ่งเข้าหาคัมเบอร์โดยตรง และโจมตีคัมเบอร์ที่หน้าแม้ว่าเขาจะไม่ไหวติงก็ตาม โกคูยิงพลังคลื่นเต่าแต่ก็ถูกบล็อกเอาไว้ได้ การต่อสู้ที่ดำเนินอยู่ทำให้ barrier พังทลายมากยิ่งขึ้น เมื่อจู่ๆฟิลก็มาถึงโดยบอกให้คัมเบอร์คอยดูสิ่งที่เขากำลังทำในขณะที่ประกาศว่าจะควบคุมคัมเบอร์ ฟิลเสริมพลังเข้าสู่สถานะที่ได้รับการเสริมพลังและรวบรวมพลังงานจาก Power Ball เพื่อดาบของเขา ฟิลโจมตีที่คัมเบอร์ซึ่งทำให้เขากลับคืนสู่สภาพปกติอย่างง่ายดาย คัมเบอร์ชกใส่ฟิลแต่วืดคนอื่นๆทึ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้น ฟิลบอกให้พวกเขาต่อสู้กันต่อไป ในขณะที่เขา teleport ออกไปหลีกเลี่ยงไม่ให้คูลเลอร์ระเบิดได้ในกระบวนการ คัมเบอร์เพิ่มพลังอีกครั้ง และโกคูสาบานว่าจะต้องล้มให้ได้ โกคูแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า God คัมเบอร์ดูเหมือนจะจำร่างนี้ได้นะ ความแตกต่างจากมังงะและวิดีโอเกมมีดังนี้นะครับ ในอนิเมะหลังจากคลายร่างแล้วโกคูกับเบจิต้าก็ต่อสู้กับลิงยักษ์ทองคำคัมเบอร์อยู่พักหนึ่งก่อนที่ฟิลจะปรากฏตัว แต่ในมังงะฟิลปรากฏตัวทันทีหลังจากที่เบจิโต้แยกร่าง ในช่วงเปิดเกมโกคูยังคงโจมตีคัมเบอร์แม้ว่าฟิลจะปรากฏตัวและเข้าไปโจมตีด้วยเช่นกัน แต่ในอนิเมะฟิลเผชิญหน้ากับคัมเบอร์ตามลำพัง ซุปเปอร์ไซย่าก็อดโกคูต่อสู้กับคัมเบอร์แต่พ่ายแพ้อีกครั้งแม้ว่าโซ่ที่ยึดดาวเรือนจำจะพังทลายลงยิ่งกว่าเดิมในกระบวนการนี้ในขณะเดียวกันที่ห้องทดลองของฟิลฟิลพบว่าจอภาพและอุปกรณ์ทั้งหมดของเขาถูกทำลายโดยผู้โจมตีที่ไม่รู้จักทำให้เขาโกรธเป็นอย่างมากโกคูตอนนี้กลับคืนสู่ร่างปกติแล้วเขาพยายามที่จะโจมตีคัมเบอร์แต่ถูกครอบงำอย่างง่ายดายและพ่ายแพ้โดยไร้ซึ่งความเมตตาคัมเบอร์ชาร์จพลังและพุ่งออกไปที่โกคูที่นอนหมดสติอยู่ที่พื้นแต่การระเบิดถูกเบี่ยงเบนไปโดยการมาถึงของซีโนโกคูและซีโนเบจิต้าในรูปแบบซุปเปอร์ไซย่าซี คัมเบอร์ไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใครแต่เต็มใจที่จะรับคำท้า คัมเบอร์สาบานว่าจะเอาชนะและเริ่มแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า3พลังของคัมเบอร์นั้นเหลือเชื่ออย่างมากซีโนเบจิต้าแนะนำให้ใช้โปตาร่าเพื่อฟิวชั่นกันและทั้งสองก็กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่า4ซีโนเบจิโต ซีโนเบจิโตพุ่งเข้าต่อสู้กับคัมเบอร์และความรุนแรงนี้ทำให้โซ่แตกมากขึ้นซีโนเบจิโตยิงตอบโต้พลังคลื่นเต่าและคัมเบอร์ตอบโต้ด้วยการโจมตีของเขาเองหลังจากการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ซีโนเบจิโตก็เอาชนะคัมเบอร์ได้และผลักเขาเข้าไปทำลายห่วงโซ่สุดท้ายและตราประทับรอบๆดาวเรือนจำ จากนั้นฟิวชั่นก็หมดลงซีโนโกคูและซีโนเบจิต้าก็ปรากฏตัวอีกครั้งเมื่อฟิลมาถึงเมื่อตระหนักว่าชาวไซย่าเป็นผู้รับผิดชอบในการทำลายห้องทดลองของเขาฟิลจึงเพิ่มพลังในร่างซูเปอร์ฟิลเมื่อรู้ว่าแผนของเขาถูกทำลายเขาจึงตัดสินใจลงโทษทุกคนสำหรับสิ่งที่ได้ทำลงไป ขณะที่โกคูหมดสติซีโนโกคูและซีโนเบจิต้าประกาศว่าภารกิจของพวกเขาในฐานะสายตรวจการเวลาคือการจับตัวฟิลทั้งสองมุ่งหน้าสู่สนามรบเพื่อเผชิญหน้ากับเขา ความแตกต่างจากในมังงะและวิดีโอเกมมีดังนี้นะครับในอนิเมะซูเปอร์ไซย่าก็อดโกคูต่อสู้กับคัมเบอร์หลังจากที่เขาเปลี่ยนกลับจากร่างลิงยักษ์ทองคำแล้วแต่ในมังงะซูเปอร์ไซย่าก็อดโกคูต่อสู้กับคัมเบอร์ก่อนที่เขาจะกลายเป็นลิงยักษ์ทองคำ ในอนิเมะซีโนโกคูและซีโนเบจิต้าตัดสินใจที่จะฟิวชั่นกันหลังจากที่คัมเบอร์แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า3แต่ในมังงะพวกเขาตัดสินใจที่จะฟิวชั่นกันหลังจากที่คัมเบอร์งอกหางซึ่งทำให้พลังของเขาพุ่งขึ้นแม้ว่าเขาจะยังคงแปลงร่างอยู่กลายเป็นซูเปอร์ไซย่า3ในภายหลัง ในอนิเมะซูเปอร์ไซย่า4ซีโนเบจิโตเอาชนะซูเปอร์ไซย่า3คัมเบอร์และแยกร่างกันในภายหลังจากนั้นซีโนโกคูและซีโนเบจิต้าก็เผชิญหน้ากับฟิลแต่ในมังงะซูเปอร์ไซย่า3คัมเบอร์เริ่มได้เปรียบซูเปอร์ไซย่า4ซีโนเบจิโตซึ่งเป็นจุดที่สัญชาตญาณสุดยอดโกคูเข้าแทรกแซงในการต่อสู้ซีโนเบจิโตยังคงฟิวชั่นกันอยู่เมื่อทุกคนถูกส่งออกจากดาวเรือนจำโดยเชนรอนแล้ว ซีโนโกคูและซีโนเบจิต้าต่างก็เป็นซุปเปอร์ไซย่า4ต่อสู้กับฟิลแต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเสียเปรียบนะ จากนั้นคัมเบอร์ก็โผล่ออกมาจากการฟื้นตัวจากการโจมตีครั้งล่าสุดจากซีโนเบจิโตคัมเบอร์ปล่อยการโจมตีด้วยคิบลาสที่โจมตีสภาพแวดล้อมใกล้เคียงและสิ่งที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ขณะที่ฟิลมองไปยังดาวเคราะห์บนท้องฟ้า แล้วอ้างว่าเป้าหมายของเขาบรรลุผลแล้ว พวกมันจะฟื้นคืนชีพในไม่ช้า สิ่งต่างๆจะสนุกยิ่งขึ้นนับจากนี้ไป ก่อนที่จะ teleport ออกจากสนามรบ คูเลอร์ไล่ตามไปได้ก่อนที่ portal จะปิดลง แต่ไม่ทันสำหรับซีโนโกคู คัมเบอร์เพิ่มพลังให้กับการโจมตีครั้งใหญ่ เขาพุ่งเข้าหากลุ่มในขณะที่ซีโนโกคูและซีโนเบจิต้าพยายามอย่างกล้าหาญเพื่อหยุดมัน แต่ก็ถูกผลักกลับอย่างช้าๆ เบจิต้าเรียกโกคูให้รีบตื่น และเขาก็ตื่นทันเวลาเพื่อส่งการโจมตีของคัมเบอร์ออกไปจากดาวเรือนจำ ตอนนี้โกคูปรากฏตัวในสถานะสัญชาตญาณสุดยอดก่อนที่จะพัฒนาไปสู่การเปลี่ยนแปลงของสัญชาตญาณสุดยอดแบบสมบูรณ์ โกคูเข้าหาคัมเบอร์ที่ชกเพื่อตอบโต้ แต่โกคูหลบหมัดได้อย่างง่ายดายและเหวี่ยงคัมเบอร์ไปที่หน้าผาด้วยการเตะอย่างรวดเร็ว ขณะที่โกคูต่อสู้กับคัมเบอร์ซีโนโกคูใช้โอกาสนี้ใช้ท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาเพื่อ teleport คนอื่นๆในกลุ่มให้ออกห่างจากดาวเคราะห์ที่กำลังจะถูกทำลายในเร็วๆนี้ ในขณะเดียวกันคัมเบอร์ยังคงโจมตีโกคูต่อไป โดยไม่เกิดประโยชน์ใดๆ เนื่องจากโกคูยิงพลังคลื่นเต่าสัญชาตญาณสุดยอดที่ทรงพลัง ซึ่งครอบงำคู่ต่อสู้ของเขาและทำให้เขาล้มลง อย่างไรก็ตามการระเบิดทำให้บนท้องฟ้าของดาวเคราะห์เกิดการแตกร้าวขึ้น และจากนั้นสามารถที่ฟิวชั่นแล้วที่ได้รับการปลูกถ่ายทางไซเบอร์เนติกก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับพันธมิตรหลายคนและได้รับร่างของคัมเบอร์ก่อนที่จะ teleport ออกไป ตอนนี้โกคูตกอยู่ในอันตรายจากการระเบิดของดาวเรือนจำ ความแตกต่างจากในมังงะและวิดีโอเกมมีดังนี้นะครับ ในมังงะคัมเบอร์สร้างหางจากคิได้ ในเกมและมังงะคูเลอร์และฟิวเจอร์ทรังกำลังต่อสู้เคียงข้างกับจอมมารโอซาโตระหว่างการต่อสู้กับแฮกจิแยกแต่ในอนิเมะคูเลอร์และฟิวเจอร์ทรังอยู่ในสนามรบกับคนอื่นๆโอซาโตกับแฮกจิแยกไม่ปรากฏ เมื่อสัญชาตญาณสุดยอดโกคูปรากฏขึ้นซีโนเบจิโตยังคงฟิวชั่นกันอยู่ในมังงะและในเกม แต่ในอนิเมะแยกจากกันแล้ว สัญชาตญาณสุดยอดโกคูต่อสู้กับซุปเปอร์ไซย่า3คัมเบอร์ในเกมและมังงะ แต่ในอนิเมะคัมเบอร์ใช้ร่างปกติ ใน Galactic Petro Prisoner Saga โกคูบอกว่าเขาไม่ได้ใช้สัญชาตญาณสุดยอดเลยตั้งแต่จบการแข่งขันศึกประลองพลัง ดังนั้นหมายความว่าซาก้านี้จะต้องเกิดขึ้นหลังจากนั้น นี่เป็นครั้งที่2ที่ไม่ทราบชะตากรรมของโกคูจากดาวเคราะห์ระเบิด ครั้งแรกเกิดขึ้นที่ดาวนาเมกในฟรีเซอร์ซาก้า